ค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรกเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรกเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ 0634539224 ส่วน Line ID เบอร์เดียวกันเลยนะคะ วันนี้นะคะกุ้งจะพาลูกค้ามาพบกับสินค้าขายดีของร้านเรานะคะ นั่นก็คือตัวหลังคาไฟเบอร์เองนะคะ วันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นของเดือนอยู่นะคะ ซึ่ง โปรโมชั่นนะคะจะหมดวันพรุ่งนี้นะคะ ราคารวมส่งนะคะจะอยู่ที่ 2,623 บาทนะคะ เป็นหลังคาไฟเบอร์นะคะ ซึ่งคุณสมบัติของหลังคาไฟเบอร์นะคะ จะเหนียวทนนะคะ ไม่แตกง่ายนะคะ วัสดุคือ ทนแดดนะคะ คือถ้าแบบ โดนแดดนะคะก็จะแบบ ไม่กรอบแตกง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหนากันนะคะอันนี้สีนะคะ ตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหนากันนะคะ แบบนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไร ตรงรุ่นนะคะ ความหนาคือหนานะคะ เป็นรุ่นปรับความหนาแล้วนะคะ กุ้งเพิ่มความหนาไปอีกนะคะ คือก่อนหน้านี้จริงๆมันก็หนาแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังคงมีความกังวลอยู่ แล้วก็มีลูกค้าแบบอยากให้หนากว่านี้แจ้งเรามาทางร้านก็เลย แจ้งโรงงานนะคะ ให้ปรับความหนาให้เรานะคะ ส่วนความตรงรุ่นนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ตรงรุ่นแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะเราจัดโปรโมชั่นทั้ง 2 รุ่นเลยนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะจะเป็นสำหรับรุ่น L3408 กับ L4508 นะคะ จะใส่ด้วยกันนะคะ common ทั้ง 2 รุ่นเลยนะคะ ส่วนหน้าตาแบบนั้นนะคะ จะเป็นได้ตั้งแต่รถรุ่น L2808 นะคะ แล้วก็ L30 L32 L36 L40 4750 ใส่ด้วยกันได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าโครงหลังคาเป็นโครงเดียวกันนะคะ ไม่ต้องแปลงนะคะ หลังคาตรงรุ่นรูน็อตตรงหมดเลยนะคะ เพราะว่าทางร้านเรานะคะใช้อยู่นะคะ รูน็อตก็ตรงนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องขยับอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าโมนตัวนี้นะคะ เราใช้ของเราเอาหลังคาแท้นะคะ มาทำโมนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นรูปของตัวหลังคานะคะ มันจะพอดีเลยรูน็อตจะตรงกันนะคะ ลูกค้าไปใส่ปุ๊บไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วคุณสมบัติของเขานะคะ จะดีกว่าของ ที่ติดรถมานะคะ เพราะว่าเขาทำจากไฟเบอร์นะคะ ไม่ใช่พลาสติกนะคะ ซึ่งถ้าเป็นพลาสติกเวลาโดนแดดมันจะกรอบแตกง่าย แต่พอไฟเบอร์แล้วเนี่ยโดนแดดก็ไม่เป็นไรจะเหนียวมากๆเลยนะคะ ซึ่งโปรโมชั่นนะคะจะมีถึงแค่วันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ส่วนวิธีการสั่งซื้อนะคะให้สั่งซื้อผ่าน Lazada นะคะ กุ้งจะฝากลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ มันจะมีอยู่2รุ่นด้วยกันนะคะ ตรงรุ่นเลยใช้ด้วยกันได้นะคะ ลองเข้าไปดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นหนึ่งแค่พรุ่งนี้เท่านั้นนะคะ เดือนนี้นะคะ ยังไงก็ฝากหลังคาไฟเบอร์ของพูนเสมอแทรกเตอร์ไว้ด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ก็ขอขอบพระคุณลูกค้านะคะ ในการติดตามรับชมคลิปนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ